หวัดดีค่ะพี่น้อง หวัดดีวันวาเลนไทน์พี่น้องเอ้ย เป็นแนวใด ผู้ใดได้ดอกกุหลาบแน่เนาะมื้อนี้เนาะ มาพี่น้อง มากินข้าวคือเก่าล่ะ เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย จะว่าเป็นหยังคัน คันเบิดตนเบิดโต คันหัว คันหัวหงอก ยายต้อยได้อันขนมเส้นต้มไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง เสียดายมัน ก็เลยเฮ็ดน้ำยาลวกๆ คือเก่าล่ะ เห็นบ่ กินง่ายๆ ผักต้มไว้ล่ะพี่น้อง มีกินบ่เบิดก็เลยเสียดายมัน อันนี้ก็เลยสิอันดำถิ่ม ก็เลยจัดการมัน เทไปเลย ซื้อมามันแพ็คใหญ่พี่น้อง มันแพ็คใหญ่ค่ะ มันดำ บักอันพริกขั่ว พริกขั่ว พริกทอดแหมพี่น้อง พ่อใหญ่อันเด็ดน่ากิน มา มาพี่น้องมา จัดการตำบักหุ่งเก่าก็ยังอยู่เมื่อวานนี่ล่ะ นี่เรามากินมันเบิดได้เสียดายมันว่าซั่น เอาออกมาวางไว้ให้แม่นี่ อาบน้ำ ว่าสิมาเขาไว้แม่โทรบอกแม่ว่าสิมาเขา แม่เลยว่าบ่ต้องมาดอก กินขนมเส้นมันเบิดกันซะ แดดดีดีพี่น้อง ว่าหนาว เข้ากันครับ พริกหน่วย พริกอันนั้นไหม พริกขั่วไหม พริกทอดไหมพี่น้อง ว่า
Nej, det kan man få med.
Varsågod.
Bara stå och hålla sig varm.
แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง สดมันได้ในผักเกษตรพี่น้อง หอมหอม ข่อยอัน ยายต้อยสระผมใหม่พี่น้องก็เลยเป็นอุยุอะหยะ ข่อย แบบมื้ออื่นฝนสิตกนะ มื้อนี้แดดดี แต่ว่ามันเบิด บ่สะใจข่อยพี่น้อง เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำ ตะไคร้ เอาพริกตำไปเอาห้าเบอร์แรงเนี่ย น้ำอีเผ็ด น้ำพันกิน มื้ออื่นเช้า ก่อนจะไปโรงเรียนนางยังสิกิน มื้อนี้กายเวลานางแล้ว มากิน แบบนี้แซ่บๆ กะหล่ำอ่อนๆ คือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง กะหล่ำหัวแบนๆ คือบ้านเฮาเลย กะหล่ำหัวบ้านเฮาเลย กะหล่ำบ้านเขายามนี้บ่ แข็ง มันบ่แซ่บ หนาๆ เราเห็นอันน่ะ ถ้ามันซุมอ่อนๆ ก็สิเป็นหัวยาวๆ พี่น้อง บ่คือของบ้านเฮา อันนี้ของบ้านเฮานี่ เขาสั่งมาให้ซุมร้านอาหาร จะมันสั่งมาเกิน เสียงคุณสะอาดทำความสะอาดอันห้องพระเนี่ย แต่ดูดฝุ่นห้องพระ ไปเปิดความร้อนไว้ให้พี่น้อง ยามยายต้อยขึ้นไปนั่งสวดมนต์มันหนาว มันเย็นแฮง ตำบักหุ่งสิได้ถิ่มอีหลีล่ะพี่น้อง บ่อิ่มอ่ะ เสียดาย ตำหลายคักโพดมื้อวาน อีกก็กินแล้วเนาะ อีกกินกับขนมเส้น ก่อนแม่สินั่นว่าสินึ่งข้าวไว้แม่มา ข้าวไว้แม่ ซั่นแม่เลยว่าต้องมาดอก กินนั่นขนมเส้นมันเบิดก่อน ซั่นเสียดาย ตัวบักง่ายพี่น้อง แล้วก็กิน เสียทีแต่บ่มีผักสะระแหน่พี่น้อง แซ่บคัก ใส่ลูกชิ้นพร้อม ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลา ปลากระเสมันแพ็คง่ายหลายพี่น้อง กินบ่เบิดคือเก่า มื้อนี้ก็บ่เบิดอีก เอาหัวดำข้อยกินคือเก่าละ คันคุณสะอาดบ่ลักเก็บของข้อยถิ่ม มันก็ยังกินได้อยู่ นั่งเมี้ยนเฮือนครับ นั่งเห็นดำๆ ผักเผือก เอาเก็บถิ่มเนี่ย โอ้ย มีแฮง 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 เอ้ย อิ่มคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย อิ่มคักอิ่มแน่ เซามีแฮงจักหน่อยสิขึ้นไป มันสิขึ้นกุฏิ คุณสะอาดกำลังทำความสะอาดให้อยู่พี่น้อง แหม ขนมเส้น แต่เสียดายเนาะ สิถิ่มจั่งใดนี่ แล้วแต่ก็สิ ว่าในต้มหวานมันสิน้อยๆ เดี๋ยวนางเอามาจัดการ พอเอาใส่ถุง ใส่ถุงพี่น้อง คิดสิลงมากินอันนี้ว่าซั่น อิ่มคัก ถ้วยบักใหญ่ มักหลายน้ำขนมเส้นใสๆ พี่น้อง บ่มักข้น แซ่บ หอมมาคิดเป็นน้ำ โอ้ย ตายตาย อิ่มคัก โอ้ย อาบน้ำแล้วมากินข้าวจนมีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย กินน้ำลงไปมีแฮงคัก โอ้ย ตายตายตาย โอ้ย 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 แดดดีดีพี่น้อง แดดดีคักอีหลี แดดดีคัก แดดดีคัก ไป แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว สุขสันต์วันวาเลนไทน์สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ส่งความฮักความคิดถึง ความฮักความคิดฮอดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ จากใจยายต้อย จักสิว่าจั่งใด เว้าบ่เป็นพี่น้อง เว้าหวานก็บ่เป็น <coughs> พ่อใหญ่ว่า ย่างเข้ามาในเฮือน พ่อใหญ่ว่า เอาเด้อ สิบ่บอกฮักฉันจักหน่อยติ พะนะ เอาเป็นหยัง เอา มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้ เพิ่นว่า ก็เลยได้ ยายต้อยถืก ได้ เขาจับฉลาก ยายต้อยได้ไวน์แดงมาขวดหนึ่ง ก็เลยว่าเอาซั่น <laughs> คุณสะอาดนี่สิถืกประจำพี่น้อง ถืกวันเกิดยายต้อยก็ลืม ลืมวันเกิดนาง ถืกแต่ด่าอีกต่างหาก มื้อวันเกิดน่ะถืกแต่ด่า นางก็บ่ปากเลยพี่น้อง บ่ปาก บ่เว้า บ่หยัง ก็เซยไปเลย สองมื้อ สามมื้อหลังจากวันเกิดนางไปแล้ว เอ้า ยายต้อยคิดพ้อ เอ้า มื้อวานมื้อก่อนนี่วันเกิดพ่อใหญ่ตั๊วนี่ว่ะ <laughs> เลยว่า โอ๊ย ฉันลืมเลย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะ ว่า ถืกแต่ด่าอีกต่างหาก ฉันว่าซั่น กับผู้อื่นฉันได้คำอวยพรวันเกิดสุคน สุคนว่าซั่น บัดเมียฉันด่าฉันเซย เพิ่นว่า <laughs> ซุปีพี่น้อง ยายต้อยสิลืม จื่อบ่ค่อยได้ จื่อบ่ค่อยได้ ลืม ถืกแต่อันนั้น โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากฟังยายเก๋ร้องเพลง บีเอ้ย พี่น้องฝากไปหาบี บ่ได้ไปหานางจักเทื่อพี่น้องเอ้ย รถก็พัง นางก็เฮ็ดเวียก โทรก็บ่ค่อยได้โทรเดี๋ยวนี้นะ ยาก พี่น้องแฟนคลับ ฝากสวัสดีเด้อบีเด้อ อ่านคอมเมนต์แหน่เด้อ อ่านคอมเมนต์แหน่ เพิ่นฝากความคิดฮอดค่ะ เพิ่นฝากความคิดฮอด เป็นแนวใด เมื่อยแฮงบ่ เม็ดอิง ติ่งเลย ฝากบอกลาวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนางก็สิคอมเมนต์น่ะ คันนางเบิ่ง คันนางมีเวลา คันนางมันอันนั่นจากเกาหลีหวา คันว่างจากเกาหลีน่ะ นางติดเกาหลีพี่น้อง ติดหนังเกาหลี บีน่ะ ติดหนังเกาหลี คันมื้อใดบ่ได้เบิ่งหนังเกาหลีเหงา โพสต์ลงโลด ติดเกาหลี ได้โทรหาอยู่มื้อ เดี๋ยว สวดมนต์แล้วมื้อใดก็จะว่าค่ำพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ได้โทรหานาง มื้อใดข้อยอันนั่นก่อน สวดมนต์ตะเว็นก่อน ข้อยจั่งสิโทรหาลาว หวัดดีเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ